ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดชุดแม่เหล็กจานไฟนะครับของอ่ายามาฮ่านะครับ exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับซึ่งนะครับในขั้นตอนของการถอดจานไฟ นะครับของ อ่า exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ไม่ว่าจะเป็น exciter นะครับ mslaz เอ็ม ที แล้วก็ r15 นะครับซึ่งจะมีปัญหาอยู่ในขั้นตอนของการดูดแม่เหล็กจานไฟออกนะครับเวลาดูดออกนะครับถ้า นะครับตัวดูดของเราไม่แข็งจริงๆก็ดูดไม่ออกทีนี้บางทีตัวดูดจานไฟของเราแข็งแต่ว่าดูเวลาเราดูดออกนะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงจะบานจะเสียหายนะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามานะครับทำการดูดแม่เหล็กจานไฟออกมาดูซิว่านะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงจะรูดเสียหายหรือไม่นะครับเพื่อนๆในเคสนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับลูกค้าบอกว่าได้ทำการเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงมาใหม่นะครับเปลี่ยนเสื้อสูบมาใหม่ด้วยแต่เครื่องยนต์มีอาการเฉกดังนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการถอดน็อตเพลาข้อเหวี่ยงออกนะครับเราก็จะมาสังเกตดูว่าปลายเพลาข้อเหวี่ยงนั้นเป็นของใหม่หรือเป็นปลายเพลาข้อเหวี่ยงพอกแกนมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าในห้องจานไฟนะครับของ อ่าตระกูล อ่า exciter นี้นะครับจะมีชุดลูกปืนวันเวย์ยึดติดกันกับแม่เหล็กจานไฟนะครับอ่าไอ้น็อตสามตัวที่ยึดนะครับอ่าวันเวย์ให้ติดกันกับน็อตจานไฟนั้นนะครับเป็นน็อตตัวเล็กนะครับซึ่งบอบบางมากๆนะครับในขณะที่เครื่องยนต์มีกำลังอัดเยอะนะครับจะทำให้ น็อตยึดทั้งสามตัวนั้นขาดเสียหายนะครับจะเป็นปกติเลยนะครับของรถรุ่นนี้เป็นโรคประจำตัวของเขาเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการคลายน็อต ฝาครอบจานไฟออกก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องขั้นตอนของวิธีการดูดแม่เหล็กจานไฟออกเด้อนะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นไปพร้อมๆกันว่าผมจะใช้เครื่องมือแบบไหนในการดูดแม่เหล็กจานไฟออกจะมีกี่เทคนิคนะครับอ่าผมจะดูดออกได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแม่เหล็กจานไฟออกมานะครับเท่าที่ซอมเบิงแล้วนะครับเบิงเอาพี่น้องเบิงเอาเบิงณจุดนี้นะครับอ่ะจุดที่มันดำๆตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่จุดที่ดำๆตรงที่ตรงที่มือผมชี้นั่นแหละนะครับอ่าจุดนี้นะครับอ่า เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าขดลวดมันไหม้นะครับอันนี้ทำให้ไฟชาร์จชาร์จขึ้นมาไปไม่เต็มที่แน่นอนครับอันนี้เขาเรียกว่าฟินคอยหรือว่ามัดไฟนะครับอ่ามันเสียหายเนื่องจากเกิดอาการช็อตนะครับเพื่อนๆขดนี้ช็อตนะครับดำดำคือเลยพี่น้องนะครับดำปิดปีไปเลยมีอยู่ขดเดียวที่ดำนะครับเพื่อนๆนอกนั้นสีสดใสหมดเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมนะครับอ่ายกใส่แสงให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับจะมีอยู่ขดเดียวนั่นแหละนะครับขดเดียวหรือสองขดพี่น้องเบิ้งอยู่ข้างกันนะผมว่ามันจะล่ามไปขดที่สองแล้วนะ นะครับอ่ะนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดออกมาเราก็จะเจอนะครับแม่เหล็กจานไฟตรงนี้ถอดออกได้ครับตรงนี้ถอดออกได้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมด้านยาวอยู่ด้านล่างตรงนี้ไม่รู้ออกได้หรือเปล่านะครับ เอานะครับก็ค่อยว่ากันนะครับ อ่าตรงนี้มีแหวนด้วยนะมีแหวนรองบนล่างด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการคลายน็อตก่อนเด้อนะครับใช้บล็อกลมในการคลายนะครับ ครับเพื่อนๆครับในขั้นตอนของการดูดนี้นะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันจะเป็นหลุมลึกลงไปนะครับในขณะที่ตัวดูดของเรานะครับปลายแหลมของตัวดูดของเราไม่ยาวลงไปยัน อ่าไม่ไม่ยาวลงไปยันแกนแกนด้านในนะครับเพื่อนๆนะครับก็เลยทำให้นะครับอ่ามันดันข้างบนอย่างเดียวมันก็เลยทำให้ปลายเกลียวบานดังนั้นผมจะใช้น็อตสวมเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เวลาเราดูดแล้วปลายปลายมันบานออกเยอะนะครับจะใช้น็อตเป็นตัวคุมไว้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็นะครับในเมื่อปลายของเรามันหย่อนลงไปไม่ถึงผมก็ได้หย่อนเม็ดลูกปืนลงไปหนึ่งเม็ดนะครับอ่าเพื่อนะครับให้ปลายเพลาของเรามันยันถึงนะครับเพื่อนๆนะครับปลายตัวดูดของเรานะครับอ่าอาจจะยันถึงนะครับอ่าตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็น อ่า ตัวดูดจานไฟที่ผมได้ทำการ ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับทำมาจากแกนสเตอร์นะครับรอยเชื่อมก็อุบาทซะเหลือเกินนะครับอ่ะนะครับ อ่าเห็นรอยเชื่อมแบบนี้เห็นที่ ดี ไอ วาย ออกมาหน้าตา หน้าตาบ่สวยบ่งามบ่รอบ่เท่คือเขาครับพี่น้องนะครับแต่ว่านะครับสามารถดูดออกได้มาหลายเคสแล้วนะ สำหรับตัวดูดจานไฟตัวนี้นะครับก็ ดี ไอ วาย ขึ้นมาใช้กับ รถรุ่นนี้ตั้งนานแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับเดี๋ยวจะดูดออกให้เพื่อนๆดูนะครับจะออกไม่ออกเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเพราะว่าไอ้เจ้าตัวรุ่นนี้นะครับมักจะมีปัญหาในขั้นตอนของการดูดออกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องดูดออกให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับออกไม่ออกเดี๋ยวเรามาว่ากันปลายบานไม่บานก็ค่อยว่ามาว่ากันอีกทีนะครับในส่วนของ อ่าตัวดูดจานไฟนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสเตอร์หลังของยามาฮ่านะครับนำมาตัดต่อกันให้รูมันตรงเนี่ยสามรูน็อตดูดสามตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับ ดี ไอ วาย ขึ้นมาเอานะครับถ้าเราไปซื้อนะครับสาเหตุที่เวลาเราไปซื้อมาสมมุติว่าถ้าเราไปซื้อมานะบางยี่ห้อผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ยี่ห้อนะบางยี่ห้อเวลาเราดูดครับเวลาเราดูดเราขันน็อตแกนกลางลงไปใช่ไหมแกนกลางมันยกครับ แต่ตัวขอบนอกมันไม่ยกตามเพราะว่าขอบนอกมันไม่แข็งนะครับเพื่อนๆขอบนอกมันไม่แข็งมันก็เลยดูดไม่ออกนะครับสำหรับตัวดูดจานไฟที่เราไปทำการซื้อมานะครับทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อนะครับตัวดูดจานไฟที่มีที่มีขายตามท้องตลาดเพื่อนๆซื้อมาเพื่อนๆหาเหล็กเส้นครับ หาเหล็กเส้นนะครับตีเป็นวงกลมล้อมรอบแล้วก็เชื่อมดามนะครับแล้วก็เชื่อมตรงนี้ออกมาเชื่อมออกมานะครับพยายามเชื่อมดามให้แข็งที่สุดนะครับขอบนอกนะครับเพื่อเวลาเราขันน็อตแกนกลางนะครับเวลาเราขันน็อตแกนกลางนะครับให้มันแข็งแล้วมันก็จะขึ้นพร้อมกันนะครับแต่ถ้า ขอบนอกมันอ่อนนะครับตัวกลางมันขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตัวกลางมันขึ้นขอบนอกมันไม่ยอมขึ้นมาตามมันจะกลายเป็นมันโก่งโก่งลักษณะหลังเต่านะครับดูดยังไงมันก็ดูดไม่ออกครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆไปทำการดัดแปลงแก้ไขตรงนี้ก็แล้วกันนะครับไปเชื่อมดามให้มันแข็งก็แล้วกันถ้าเพื่อนๆไปซื้อมาแต่ผมไม่ซื้อนะครับงกพี่น้องตามเดิมนั่นแหละครับสูตรเดิม นะครับ อ่าสูตรเดิมก็คืองกแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อ ดี ไอ วาย เอาจากเศษสเตอร์เก่าๆที่เราเปลี่ยนออกเพื่อนๆคิดว่าสเตอร์รุ่นไหนแข็ง รุ่นไหนหนาเพื่อนๆก็เอารุ่นนั้นมาตัดทำลักษณะแบบนี้เพื่อนๆจะทำรูขวางอย่างนี้ก็ได้รูยาวออกมาลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับทีนี้ไอ้น็อตตัวกลางนี่เพื่อนๆอย่าคิดว่าน็อตกิโลดูดไม่ออกนะอันนี้เป็นน็อตกิโลนะครับน็อตล้อรถไถเดินตามเรานี่แหละนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ย นะครับน็อตโลโลน็อตกิโลนี่แหละนะครับสามารถดูดออกนะครับใช้งานมาแล้วหลายสิบคันนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวดูดจานไฟตัวนี้นะครับซึ่งนะครับตัวดูดจานไฟตัวนี้นะครับเราจะใช้เริ่มเริ่มต้นใช้มาตั้งแต่ Yamaha Speed อ่า Yamaha Speed Spark ร้อยสิบนะครับ Spark หนึ่งสามห้ามาจนถึงรถณปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งยิ่งนับวันนะครับล้อแม่เหล็กจานไฟยิ่งมีความหนาแน่นมากขึ้นทำเป็น taper ล็อกแน่นนะครับเพราะว่าแรงบิดเยอะเขาก็ต้องทำ taper ให้มันล็อกแน่นไม่งั้น มันจะเลื่อนหลุดแล้วก็ลิ่มจะขาดนะครับเพื่อนๆเอานะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการดูดให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับจะออกไม่ออกเดี๋ยวเห็นไปพร้อมๆกันตอนนี้เลยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลังจากที่นะครับเราได้ทำการประกอบชุดตัวดูดจานไฟที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ใช้บล็อกลมยิงเข้าไปก่อนเลยนะครับบล็อกลมยิงครับบางที่ออกนะครับบางทีก็ออกนะครับถ้าลมเราแรงจริงๆนะครับ แต่ถ้าไม่ออกนะครับใช้ค้อนใหญ่ๆเคาะลงไปตรงๆแบบนี้นะครับเคาะแรงๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวพังนะครับเพื่อนๆนะครับเคาะไปด้วยยิงไปด้วยแต่ตอนนี้นะครับเบิ่งส่งแล้วเคาะบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่า แคร้งคลัตช์ยังไม่ได้ถอดนะครับเดี๋ยวสีเขาถลอกเดี๋ยวมันแตกหักเสียหายนะครับฝั่งแคร้งคลัตช์นะอันนี้ผมจำเป็นจะต้องทำการล้มเครื่องลงก่อนนะครับผมจะตีด้านข้างโอ้ยตีฝั่งนี้คือบ่ถนัดละพี่น้องนะครับ อ่าตีฝั่งนี้ไม่ถนัดเลยนะครับอย่าบอกด้วยว่าตีพลาดแข้งเขาแตกนี่พี่น้องนะครับได้ความยากเลยดินะครับอ่าตีแรงๆแบบนี้เลยนะครับค้อนใหญ่ๆตีแรงๆแบบนี้เลยนะครับตีไปสามทีเทือนะครับอันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับเพื่อนๆบ่ได้ตัดต่อเลยครับถอดให้เบิ้งนะครับถอดให้ดูเลยนะครับว่าเครื่องมือที่ ดี ไอ วาย ขึ้นมาจะสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับแล้วก็อ่าเห็นไหมบล็อกลมยิงออกแล้วนะครับเพื่อนๆมันหลุดแล้วนะครับ มันหลุดออกมาแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือเพียงแค่นะครับถอดชุดตัวดูดจานไฟออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับผมจะถอดตัวดูดอ่าชุดดูดจานไฟออกมานะครับคลายออกก่อนพี่น้องนะครับ นี่คลายแกนกลางออกแล้วก็คลายน็อตยึดน็อตดูดอีกสามตัวออกมาก่อนนะครับอ่าขออนุญาตทำการคลายออกแล้วจะยกออกมาให้เพื่อนๆดู นะครับอ่าเดี๋ยวจะยกออกมาให้เพื่อนๆดูอันนี้ผมขออนุญาตซอฟเสียงลงสักนิดนึงนะครับเสียงปั๊มลมดังนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องมา อ่าพูดใหม่นะครับเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับพากย์เสียงใส่ไมค์แหละครับพี่น้องนะครับปั๊มลมดัง นะครับ อ่าตรงนี้นะครับอ่าแกนกลางนะครับผมก็จะคลายน็อตออกนะครับคลายน็อตแกนกลางออกนะครับน็อตยึดเพลาข้อเหวี่ยงนั่นแหละนะครับเอานะครับหลังจากที่ถอดออกมานะครับก็นะครับเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับว่าอุปกรณ์ที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะครับอ่าสำหรับผมนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ที่ ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับอ่าใช้งานมานานหลายครั้งหลายเคสแล้วนะครับออกตลอดนะครับไม่มีคันไหนไม่ออกนะครับอ่าสำหรับตัวดูดจานไฟนะครับเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับว่าจุดที่เราเชื่อมมันจะแข็งนะครับเพื่อนๆนะครับดูดคันไหนออกคันนั้นเลยนะครับปลายเพลาไม่บานด้วยนะครับเห็นบอพี่น้องนะครับปลายเพลาบ่บานเด้นะครับอ่ะนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำการถอดออกมานะครับสิ่งที่เราได้เจอนะครับก็คือนะครับ อ่าน็อตยึดชุดลูกปืนวันเว นะครับน็อตยึดชุดลูกปืนวันเวสตาร์ทนะครับขาดทั้งสามตัวเลยนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์ของรถคันนี้มีอาการดังเฉกมันดังมาจากจุดนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆอ่านะครับตรงนี้มันสวมจริงๆแล้วชุดวันเวสตาร์ทนี้จะสวมอยู่กับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับทีนี้นะครับในเมื่อน็อตวันเวมันขาดคาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เครื่องยนต์มีเสียงดังได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะถอดชุดวันเวออกมาให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับดึงออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆดึงออกมาได้เลยนะครับนี่นะครับ อ่าตัวจุดนี้จะสามารถแยกออกจากกันได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อ่าน็อตวันเวย์ตรงนี้นะครับได้ขาดไปแล้วทั้งสามตัวนะครับนี่ขาดเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไว้เมื่อช่วงต้นคลิปว่าเจ้าวันเวย์นะครับเอ้ย น็อตวันเวย์พวกนี้นะครับมักจะขาดในตระกูลนี้นะครับโอ้ยสู่รถจีนก็ไม่ได้พี่น้องนะครับ ถ้าพูดถึงจุดนี้เด้ รถอ่าพวกแชมป์พวกไลฟานนะครับพวกแชมป์พวกไลฟานเป็นน็อตเบอร์สิบสองตัวเริ่มเทิมเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอ่ารถของญี่ปุ่นนะครับทำไมทำมาเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับนี่แหละครับพี่น้องจุดอ่อนของรถรุ่นนี้นะครับวันเวย์มักจะขาดนะครับเพื่อนๆนะครับอ๋อนะครับเราก็ทำการถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาวางไว้นะครับตรงนี้ ข้างในไม่ได้มีอะไรนะครับตรงนี้ถอดออกมาได้เลยนะครับมีแหวน อ่าผมมีตัวนี้พี่น้องก็ใส่บ่ใส่มากว่ามีมีแหวนด้านบนตัวเดียวนะครับ ในชุดนี้นะครับมีแหวนด้านบนตัวเดียวเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับมีแหวนตัวเดียว นะครับเอานะครับในห้องนี้ก็มีอยู่เพียงแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็ปลดโซ่ราวลิ้นออกได้เลยตรงนี้มีปลอกลูกปืนอยู่นะครับ เรามาโยกดูเพลาข้อเหวี่ยงก็แน่นดีอยู่นะครับเพื่อนๆก็แน่นดีอยู่นะ อ่ะนะครับในห้องนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นการถอดที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ อ่าตรงนี้มีแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆแหวนข้างในอีกหนึ่งตัวเด้อ นะครับ อ่าปลดโซ่เราลิ้นออกเลยดีกว่า นะครับอ้าวย่ำไม่รุดบ่หลุดครับพี่น้องอ่ะนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปรื้อฝั่งชุดห้องคลัตช์กันนะครับเพื่อนๆว่าห้องคลัตช์จะมีอะไรนะครับที่ผิดปกติหรือไม่นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ